สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน
นาง อัน นี้ชน
วันนี้เรามาพาทุกท่านมาที่ถนน 344 จังหวัดระยองนะครับ เริ่มต้น เดินทางมาจากจังหวัดฉะเชิงเทราผ่านชลบุรี จากชลบุรีตอนนี้เราเข้ามาในเขตของจังหวัดระยองนะครับ เข้ามาที่เขตอำเภอวังจันทร์ ทะลุวังจันทร์ก็จะผ่านไปอำเภอแกลง แล้วก็ผ่านไปเข้าเขตจังหวัดจันทบุรีนะ เรามาดูสองฝั่งทางในถนน 344 เส้นนี้กันก่อนนะ สองฝั่งทางก็ จะเป็นพืชเศรษฐกิจนะมียางพารา นะจะมีปาล์มน้อยหน่อยนะครับเพราะถนน ช่วงนี้จะไม่ใช่พื้นที่ลุ่ม แล้วก็จะมี ศูนย์เศรษฐกิจหรือว่า พื้นฐานริมถนน ที่จะเป็นตลาดร้านค้านะครับ มี
นางยักษ์อะจังหวัดระยองมีนางยักษ์ พระอภัยมณี
ก็มาดูว่าจังหวัดระยองมีอะไรกันบ้างนะครับ ระยองนี่ก็พื้นฐานแต่เดิมนะเป็นพื้นที่พืชไร่ แล้วก็มาโด่งดังในเรื่องของ ผลไม้นะครับ จะมีสวนผลไม้สลับกันกับพืชเศรษฐกิจ และปัจจุบันก็เน้นมาทางผลไม้ ทาง โฮมสเตย์ครับ คือมีเป็นแหล่งเรียนรู้ในหลายๆเรื่องในแต่ละพื้นที่ ส่วน ใครที่จะเน้นเป็น พืชเศรษฐกิจเชิงเดี่ยว โดยมีลงจากต่างประเทศมามัดจำไว้เช่นทุเรียนนะครับ ก็จะ มีเป็น พื้นที่ไป ครับก็ถือว่าเป็น บลูมอนิวไรส์คือสวนผลไม้นะครับของจังหวัดระยอง ครับพื้นที่ที่ ประกอบด้วย โอโซนพื้นที่โอโซนและสิ่งแวดล้อมดีนะครับ ทั่วๆไปพื้นฐานก็จะมี เขตโอโซนดีอยู่แล้ว แต่ที่ทุกคนนิยมและฮิตกันใกล้ๆเมืองหน่อยเขาเรียกว่า ทุ่ง โปรงทองนะครับ อันนั้นก็จะเป็นโอโซนจากปากแม่น้ำประแส แม่น้ำประแสกับแม่น้ำระยองจะเป็นแหล่ง สายน้ำหล่อเลี้ยงจังหวัดระยอง แล้วก็ที่ทุกคน ชอบ ควงคู่กันไปในเวลาเช้ามืดหรือว่าค่ำคืนก็คือแถวทะเลแหวกนะ ซึ่งจะมีเกาะ ชันใน แล้วก็จากพื้นที่ราบบนพื้นดินก็จะสามารถเดินลงไปผ่านทะเลไปหาเกาะเล็กๆอยู่ที่กลางทะเลตั้งอยู่ที่ตำบล กล่ำอำเภอแกลงนะเดี๋ยวเราก็จะไปถึงกัน ถ้าเข้าไปในเมืองระยองนะครับ ในเมืองระยองจะมีถนนเส้นในเส้นนอก แล้วก็ถนนที่เป็นสวนเฉลิมพระเกียรติแต่ถนนที่เป็นถนนอาหารจริงๆเรียกว่าถนนยมจินดานะ มีตลาดเก่าอยู่ก็เป็นอาหารตั้งแต่ รุ่น อาหารเก่าแก่ จนมาสู่ ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ให้นักท่องเที่ยวได้ กระจายเงินลงสู่ท้องที่กันครับ อีกพื้นที่หนึ่งนะครับ สำหรับนักชิม เมื่อ นำรถมาเองก็แวะที่ตลาดเพนะครับมีตลาดอาหารทะเล ชนิดสดและก็ชนิดแห้ง เช่นกุ้งแห้งปลาหมึกแห้งนะอันนี้นำกลับบ้านได้ แล้วก็มีอาหารทะเลตรง สะพานยื่นไปที่จะลงไปเกาะเสม็ดตรงนั้นก็จะมีร้านอาหารสดๆนะครับชี้ ให้ปรุงกันเดี๋ยวนั้นได้เลยนะครับ อีกพื้นที่ที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเล หรือพันธุ์สัตว์น้ำ อันนี้ก็มีพืช มีสัตว์น้ำนะครับให้ เยาวชนเด็กๆได้เรียนรู้กัน ตอนนี้เราอยู่กันที่ตำบลกระแสบนนะครับอำเภอแกลง อำเภอแกลงนี่ก็มีชื่อแปลกๆนะครับ ทุ่งเกวียน ช้างข้าม วัวข้าม ที่อยากจะชวนทุกท่าน ไปสนุก แบบ สะอาดสดชื่นก็คือข้ามเรือไปนะครับ นั่งเรือเฟอร์รี่ข้ามไปที่เกาะเสม็ด จะมีชายหาดที่ขาวสะอาด แล้วก็มีที่พักและน้ำเป็นน้ำจืดนะ ที่ดูแล้ว สะอาดสะอ้านดีแล้วก็จะมี วัด นะครับวัดที่เกาะเสม็ดนั้นบางคนเห็นว่า วัดแถวนี้มีของดีมีเหล็กไหลอยู่ด้วยมั้งเพราะมีหินรอบๆวัดนั้นเป็น หินคล้ายๆเหล็กแหละ ก็เดินข้ามฝั่งจากฝั่งเรือเฟอร์รี่จากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่ง ก็เหมือนกับการออกกำลังกายนะ ชายทะเลตั้งแต่เพไปก็จะ มีหาด ติดต่อกันไปนะมี แหลมแม่พิมพ์ มีหาดลำพึงนะครับยาวติดต่อกันไปเลย ในช่วงของอำเภอแกลง
อำเภอแกลงน่ะ
ครับ
ป้ายดูดีๆนะ
ตรงนี้ก็เป็นตำแหน่งที่ตั้งของอำเภอแกลงนะครับ เมืองผลไม้แต่ตอนนี้เป็นเดือนเมษานะครับเมษายนผลไม้ที่ออก ประจำเดือนเมษาเดี๋ยวเราจะได้ชมกันว่ามีอะไรบ้าง แหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งใกล้ๆกับตรง หาดชายหาดนะครับก็มี สิ่งแสดงใต้น้ำนะครับของอำเภอ ตำบลเพล แล้วก็มีสะพานลักแสม นี่ก็
จะ
เป็นสะพานที่เดินจากฝั่งพื้นดินไปหาเกาะเล็กๆนะ เป็นสะพานเดินไปในป่าแสม
บ้านไหนกำลังเดินทางมาแกลงกับโรงเรียนเกาะแก้ว ผู้นำโถ ไม่รู้
สถานที่อื่นๆของระยองส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับธรรมชาตินะครับเช่น เขาแหลมย่า
ใช่ไหมป้า
ตลาดน้ำเกาะกลอยน้ำตกเขาชะเมา
ป้า เรียกเมืองอ่ะ มันไม่บอกเนาะ
นะครับ
มันไม่บอก
พระเจดีย์กลางน้ำ
แต่ว่าใช่นะ
อนุสาวรีย์สุนทรภู่
แต่เลยแล้ว
มีหลักฐานนะครับ
เขายังเต็มไม่ทัน
ตรงแยกสี่แยกนี้มีหลักฐาน
หลักฐานอยู่นี่แหละ
อยู่เนี่ย
ขับรถเลยทางโค้งทางเลี้ยวนะครับ ตอนนี้ก็กำลังใช้ทางเลี่ยงเมืองอย่างตั้งใจนะครับ อีกจุดหนึ่งของระยองที่จะแนะนำให้ทุกท่านได้รับทราบก็คือตรง
ออกหน้าไปซะ หมดเรื่อง
ตลาดหุบตะพง นะครับ ตลาดหุบตะพงนี้จะเป็นที่ตั้งของศูนย์รวมของ ผลไม้ชาวสวนเอามาส่งกันไว้ที่ตลาดนี้นะ นักท่องเที่ยวหรือทัวร์จะมาจอดที่นี่นี่จะได้เลือก ได้กับผลไม้ทุกชนิด ที่ชาวสวนมีตามฤดูกาล ครับทางด้านเศรษฐกิจของจังหวัดระยองนะครับมีนิคมอุตสาหกรรม เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยที่ประกาศให้พื้นที่ชายฝั่งทะเลตะวันออก เป็นพื้นที่เศรษฐกิจเรียกชื่อว่า Eastern Seaboard นะครับ จากนั้นมาก็ มาทำโครงสร้างพื้นฐานได้แก่ การขนส่งทางบก ถนนหนทางตัดเป็นหลายๆเลนนะครับ แล้วก็การขนส่งทางน้ำก็ได้เปิด ท่าเรือน้ำลึก ที่ระยองขึ้นมาเรียกว่าท่าเรือน้ำลึก มาบตาพุดเนี่ย ครับตรงนี้สี่แยก นะครับแยกตรงไปจังหวัดจันทบุรี ซ้ายมือก็เข้าอำเภอ เขาชะเมานะครับขวามือไปอำเภอแกลงแต่ตอนนี้เรากำลังใช้เส้นทางเลี่ยงเมืองอยู่นะครับ ท่าเรือน้ำลึก มาบตาพุดนี้มีอิทธิพลมากนะครับเพราะว่า เป็นพื้นที่ที่จะต้องนำสินค้า ทุกประเภท ส่งออกนะครับแล้วก็นำเข้า แล้วก็ ตรงนี้จะมี เปโตรเคมีคือ อุตสาหกรรมเกี่ยวกับเปโตรเคมีเกี่ยวกับน้ำมันนะ อุตสาหกรรมเกี่ยวเนื่องกับน้ำมันนั้นจะมีผลพวงสืบเนื่องกันไปหลายชนิดหลายประเภทด้วยกัน นะครับ โดยเฉพาะโรงกลั่นน้ำมัน เพราะฉะนั้นเมื่อมีการขยายพื้นฐานอุตสาหกรรมขยายพื้นฐานทางด้านเศรษฐกิจ มากก็จะต้องใช้แรงงานมาก แรงงานตั้งแต่แรงงานฝีมือนะครับ วิศวกร ทั้งหลายนะทุกๆอาชีพ แล้วก็แรงงานทุกๆประเภทนะครับทั้งมีฝีมือและไร้ฝีมือ ของทุกภาคก็จะมารวมกันอยู่ที่นี่ เพราะว่าทุกคนหวังว่าจะมามีรายได้สูงจากการใช้แรงงานนะ ตอนนั้นก็เกี่ยวกับเส้นทางการคมนาคมเมื่อมีแรงงานอพยพแรงงานมาอยู่ก็จะมี รถประจำทางเกี่ยวข้องกับ จังหวัดระยองมากเช่น รถทัวร์ นะครับ จากนครพนมตรงมาระยอง จากหนองคายระยองเชียงใหม่ระยองนะครับ อุบลราชธานีระยอง นะครับอันนี้เป็นประเภทรถทัวร์ เพราะฉะนั้นระยองก็จะมี คนหลายพื้นที่หลายภาษามารวมอยู่ด้วยกัน ครับเรามา จากถนนเลี่ยงเมืองของแกลงจนมาชนถนนสุขุมวิทถนนหมายเลข3ของภาคตะวันออกของประเทศไทยแล้วนะครับก็ขอยุติตอนนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
เข้าออกมั่งอยู่คน